OPPO A93 สนุกทุกโมเมนต์ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับอ้อมอีกแล้วนะจากช่อง ITCITY ค่ะ วันนี้อยู่กันนะกับ OPPO A93 นะหลายๆคนนะจะได้เริ่มเห็นหน้าเห็นตาได้ลองเล่นกับเขาบ้างแล้วกับรุ่นนี้นะกับ OPPO A93 ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ราคาดีมากเพราะไม่ถึงหมื่นหลักพันเท่านั้น แต่ว่าสเปคที่ให้นะจัดเต็มแล้วก็ดีไซน์ของเขานะออกมาดีเลยต้องบอกว่า OPPO เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างโอเค เพราะว่าเขายังคงให้อยู่ในส่วนของตัวหูฟังใส่ชาร์จนะมาจัดเต็มแล้วก็อย่างรุ่นนี้เนี่ยนะคะตัวเครื่องก่อนนะมีรูเสียบหูฟัง 3.5 มาให้ค่ะน่าจะเป็น USB Type C นะคะคาดเดาว่ารุ่นนี้น่าจะมีชาร์จเร็ว อันนี้ body ข้างเครื่องนะ อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ อันนี้ก็สล็อตใส่ซิมด้านบนก็เป็นในส่วนของตัวลำโพงแล้วก็ไมค์ด้านข้างเป็นปุ่มพวก home ต่างๆ ด้านหลังทุกคนนี่นะคะก็เป็นการออกแบบของเขาเนาะกับ OPPO A93 รุ่นนี้กับกล้อง 4 ตัวด้วยกันก็ออกแบบได้สวยหรูในฉบับของ OPPO A93 นะ เราชอบอย่างนึงคือ body หลังเครื่องนะคะเขามีการออกแบบให้มันเป็นแบบวัสดุที่มันพอเราจับเนี่ยมันเป็นลายนิ้วมือค่อนข้างยากเราจับเงี้ยจริงๆไม่ต้องใส่เคสก็ได้ค่อนข้างทนในส่วนของรอยขีดข่วนอยู่แล้วลองดูดิทุกคนเนี่ยอันนี้เราลองขีดข่วนต่างๆลองแบบนิ้วมือแบบสกปรกไม่สกปรกอันนี้ค่ะตัวเครื่องเนี่ยมันก็ยังแบบสวยอยู่ แต่ถ้าใครชอบเคสนะคะใส่เคสเนี่ยในส่วนของตัวกล่องเนี่ยเขาก็มีเคสมาให้เหมือนกันก็เป็นเคสซิลิโคนใสธรรมดานี่แหละนะทุกคนอันนี้คือมีให้เป็นแบบ standard อยู่แล้วแล้วก็เป็นในส่วนของตัวใส่ชาร์จนะคะแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ซึ่งตัวนี้น่าจะมีชาร์จเร็วอยู่เหมือนกันเพราะว่าดูจากไฟที่เข้าตัวนี้น่าจะมีชาร์จเร็วอยู่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกตัวใส่ชาร์จทุกคนถ้าใส่เป็น USB Type C เนี่ยจะมีชาร์จเร็วมาให้แต่ว่าจะชาร์จเร็วกี่วัตต์อันนั้นก็แล้วแต่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นแบรนด์ที่เขาไม่ทอดทิ้งลูกค้านะเขามีหูฟังมาให้เนี่ยสเปคจะเต็มจะมีอะไรบ้างเริ่มที่ในส่วนของตัวหน้าจอกันก่อนทุกคนนะคะอย่าง OPPO A93 เขาให้หน้าจอเป็น Super AMOLED กว้าง 6.43 นิ้วคือถือจับถนัดมือนะแบบนี้เห็นไหมนี่ฮะ ตัวนี้เขาบอกว่ามี AI นะคะเป็น AI Portrait 6 ตัวคือด้านหลังนะ4ตัว แล้วก็กล้องด้านหน้าทุกคนจะเห็นอยู่ฝั่งอยู่ใต้หน้าจอ 2 ตัวด้วยกันนะคะกับ OPPO A93 รุ่นนี้โอ้โหกล้อง 6 ตัวคือคุ้มแล้วนะดูตัวกล้องหลังนะคะมี 4 ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูเลยกล้องหลังเนี่ยนะคะจะมีความอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung GM1 ST ด้วยนะตัวรูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ค่า f ที่ 1.7 ถัดไปจะเป็นในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ทุกคนนะคะ8ล้านพิกเซลด้วยกันนะคะตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์ของ Hynix นะคะ Hi 846 นะตัวนี้จะเป็นเลนส์ถัดไปนะคะเป็นเลนส์ถ่ายพวกขาวดำ portrait ที่เราเล่นอยู่ทุกวันนี้นะ2ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลนส์ถ่ายภาพขาวดำอีกตัวหนึ่งเป็นเซ็นเซอร์คนละตัวเนาะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลด้วยกันนั่นเองนะคะตัวกล้องหน้านะอยู่ตรงนี้นะ2ตัวความละเอียดนะจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้องความแบบเราถ่ายแบบหน้าหลังกันแบบเบลอภาพอะไรเงี้ยมันเป็นเลนส์วัดระยะหนาตื้นต่างๆในการถ่าย portrait อะไรอย่างงี้เนาะ2เลนส์ด้วยกันทั้งหมดนะ6ตัวคือต้องบอกว่า OPPO อ่ะนะเด่นอย่างคือกล้องที่เขาให้มาคือว่าคุ้มแล้วนะกับกล้องถึง 6 ตัวด้วยกันแล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีในการสแกนลายนิ้วมือนะคะซึ่งตัวนี้อยู่ใต้หน้าจอเลยการสแกนปลดล็อกด้วยใบหน้านะคะก็มีมาให้จัดเต็มเราเข้าไปดูก็ได้เนาะเราก็จะเห็นเลยว่าเขาจะมีมาให้เลยว่าเป็นลายนิ้วมือนะคะปลดล็อกด้วยใบหน้าต่างๆซึ่งเราตั้งค่าได้ ปลดล็อกผ่านบนหน้าจอได้เลย ในส่วนของการเล่นเครื่องการสไลด์เลื่อนเนี่ยที่เราเล่นแล้วแบบลื่นๆเนี่ยเพราะรุ่นนี้นะคะมีอัตราการ refresh rate ของหน้าจอนะอยู่ที่ 60 Hz นะคะกับราคานี้ก็โอเคนะ ได้อัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ 60 Hz ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะกับราคาของ OPPO A93 ระบบปฏิบัติการกันบ้าง ตัวนี้ให้ชิปเซตนะคะ MediaTek Helio P95 มาด้วยกัน แล้วก็ยังมาพร้อมพ่วงในส่วนของตัว RAM แล้วก็ ROM นะคะ RAM อยู่ที่ 8 ROM อยู่ที่ 128 ก็เป็นมาตรฐานของรุ่นทั่วๆไป ซึ่งอย่างที่บอกจุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆคือการถ่ายรูป รุ่นหลังๆมาเนี่ยของ OPPO เนี่ยเขาจะใส่มาให้อย่างหนึ่งเลยอย่างที่อ้อมเคยพูดมาตลอดเนาะเขาจะมีในส่วนของแอปตัวนี้นะ Soloop ตัวนี้นะคะก็คือให้ทุกคนเนี่ยสามารถแบบอัดคลิปตัดต่อคลิปคือมีลูกเล่น detail ในการใช้ Smart Phone ได้ดียิ่งขึ้น ใครที่ทำช่องนะอยากจะเริ่มทำอะไรเงี้ยตัวนี้คือใช้งานได้เลยนะคะอยู่ในเครื่องมาให้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเราได้เล่นในส่วนของตัว OPPO Reno 4 อย่างรุ่นพี่เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัดหน้าจอนะโดยที่ไม่ต้องสัมผัสหน้าจอรุ่นนี้นะคะมีมาให้เหมือนกันนะต้องบอกว่าเอ้ยราคาแบบน้อยลงมาราคาถูกลงมาแต่ว่าสเปคตัวนี้ก็ให้มานะคะกับการวาดท่าทางบนอากาศนะคะเพื่อให้หน้าจอเนี่ยทำคำสั่งได้ ในส่วนของตัวกล้องนะคะที่ต้องบอกแล้วว่าเรามีโหมดให้ถ่ายเยอะมากว่าจะเป็นแบบการถ่ายกลางคืนนะคะวิดีโอ รูปถ่ายรูปคนการถ่ายแบบ slow motion นะคะพาโนรามาระบบสแกนข้อความแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะซึ่ง OPPO เนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะในส่วนของโหมดการถ่ายวิดีโอนะคะก็ไม่แพ้กันเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนะเห็นราคาหลักพันไม่เกินหมื่นแต่ว่าสามารถถ่าย 4K ได้ด้วยนะคะกับกล้องหลัง แต่ว่าถ่าย 4K ได้แค่ 30 frame rate เท่านั้นนะทุกคนจะถ่าย frame rate แบบเยอะๆไม่ได้นะจะได้แค่ 30 frame rate และอีกหนึ่งจุดเด่นค่ะคือรุ่นนี้เขามีกันสั่นด้วยนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะกับในราคาแค่หลักพันไม่ถึงหมื่น นอกจากในส่วนของสเปคที่ให้นะคะตัวเครื่องบางเบานะคะถ่ายรูปสวยแล้วนะคะยังมีส่วนของการถ่ายวิดีโอ 4K ได้อีกด้วย รุ่นนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่นะคะถึงตัวเครื่องจะบางเบาเนี่ยแต่แบตเตอรี่ก็ให้มากำลังใช้พอดีเลยอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ด้วยกัน ที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อกี้เราลือแล้วนะคะกับตัว USB Type C ที่ให้มากับตัวสายชาร์จเนี่ยเขาชาร์จไวแน่นอน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขารองรับการชาร์จไวคุณสามารถชาร์จใน 5 นาทีนะคุณ 5 นาทีเนี่ยสามารถใช้งานสนทนาหรือคุยโทรศัพท์ได้ถึง 2 ชั่วโมง OPPO เนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆเนาะที่เขาทำการชาร์จเร็ว ดังนั้นเนี่ยรุ่นหลังๆที่ออกมาหลายๆรุ่นไม่ว่าคุณซื้อรุ่นแพงตัวถูกหรือเป็น flagship เรือธงหรือว่าจะเป็นรุ่นที่แบบเกินหมื่นหรือว่าต่ำกว่าหมื่นเนี่ยเขาก็อัดสเปคมาให้กับการชาร์จเร็วนะคะต้องบอก OPPO A93 เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่ให้ความคุ้มค่ามากๆมาในส่วนของตัวสีค่ะนะคะรุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือก 2 สีด้วยกันนะคะ กับสีแรกนี่สีนี้ที่เราถืออยู่นะชื่อว่า Metallic White นะคะก็เป็นสีแบบขาวๆฟ้าๆเงินๆแบบนี้กึกกึกกึกแบบนี้ทุกคนนะมีการแลกเฉดสีแล้วก็อีกหนึ่งสีจะชื่อว่า Matte Black นะคะก็จะเป็นสีดำแบบ matte matte เท่ๆนะคะเอาเป็นว่าชอบสีไหนก็ไปช็อปกันได้ ในส่วนของราคาอย่างที่บอกกันว่ารุ่นนี้นะไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะราคาอยู่ที่ 8,999 บาทเนาะซึ่งตอนนี้ก็ถ้าใครเปิดเบอร์นะหรือว่าทำโปรโมชั่นนะหน้าร้านหลายๆร้านเนี่ยเขาทำมีส่วนลดโปรโมชั่นต่างๆนะจริงๆถ้าเกิดว่าคุณสมัครพร้อมกับโปรโมชั่นพวกเครือข่ายมือถือเนี่ยเผลอๆเนี่ยเหลือไม่ถึง 4,000 ด้วยซ้ำนะกับมือถือหลังๆที่เขาทำโปรโมชั่นมาเนี่ยเอาเป็นว่าใครที่สนใจ นะคะวันนี้ก็สรุปสเปคให้ฟังนะคะเทียบสเปคให้ฟังแล้วเนาะกับ OPPO A93 ใครที่สนอกสนใจหรือว่าอยากจะไปดูตัวจริงเสียงจริงเนาะดูรีวิวแล้วไม่จุใจค่ะไปได้เลยที่หน้าร้าน ITCITY แล้วก็ CSC ของเราทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าใครบอกว่าขี้เกียจออกจากบ้านเนาะอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะกับ www.itcityonline.com นะคะหรือว่าเป็นแอปพลิเคชัน Shopee ก็ได้นะคะอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้นะถึง 3 ช่องทางของเราวันนี้เองนะเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยค่ะกับ OPPO A93 นะคะต้องบอกว่าสนุกทุกโมเมนต์จริงๆเนาะกับฟังก์ชันที่ให้มาวันนี้ค่ะเอาเป็นว่าค่ะวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะและคลิปหน้าอ้อมจะมีอะไรมาฝากว่างติดตามได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ